สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ เปิดฉากมาก็เจอดอกไม้สวยๆอภินันทนาการจากFC ส่งมาให้ดูค่ะ แล้วก็แม่กิ่งก็เลยถือโอกาสส่งมาให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูได้ชื่นใจกันด้วยเนาะ พร้อมกับดูความน่ารักของเด็กๆตระกูลทองในวันนี้ค่ะ ในวันนี้วันเข้าพรรษานะคะ เปิดฉากมาก็เนี่ยค่ะทองอ้นแล้วก็สตูนนำทีมนะคะ สตูนนำทีมส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ค่ะ วันนี้ดูให้จบนะคะ วันนี้มีหลากหลายความน่ารัก แต่ตอนนี้คือดูแม่ทองมาแกล้งลูกค่ะ แม่ทองมาแกล้งทองหยด แม่ลูกเขาแกล้งกันเล่นกัน ลูกกระดิกหางไปแม่ก็จะแหย่หางลูกนะคะ วันนี้ก็มีหลากหลายมุมเหมือนเดิมค่ะ หลากหลายมุมของความน่ารักของเด็กๆเนาะ คึกคักคึกคักคึกคักสนุกใหญ่เลย วันนี้นางคึกนะคะ นางคึกมากแม่ทองมา คึกคักคึกคักเลยลูกโอ้ยเนาะลูกสาว นี่คนคึกก็คึกนะคะ คนนอนเอกเขนกก็นอนเอกเขนก หนีมามุมนี้แล้วเหรอลูกฮะ วิ่งหนีมามุมนี้แล้ว พี่ทองก้อนก็นอนตัวยืดตัวยาวเลย พี่ทองก้อนก็นอนตัวยืดตัวยาวไม่ลุกเลยนะคะ ใครจะเดินผ่านไปผ่านมาข้ามไปข้ามมาไม่สน ทองเพิ่มมาลูกทองเพิ่มมา กลัวน้อง นางชอบโดนหนุ่มๆแกล้งค่ะ คนสวยก็แบบนี้แหละ คนสวยมักจะโดนหนุ่มๆแกล้งนะคะ ทองเพิ่มกับทองเติมของเรา อันนี้เป็นพี่ทองก้อนกับทองจันนะคะ อันนั้นทองอุไร ทองอุไรแล้วก็แม่ทองมา โอ้ยมันสบายมากเลยเหรอลูกพี่ทองก้อนฮะ พุงแน่นๆเลยนะคะ พี่ทองก้อนของเราพุงแน่นๆ เดี๋ยวยังไงช่วงท้ายๆสตูลก็มีความน่ารักฝากพ่อพ่อแม่ FC เหมือนเดิมนะคะ แต่ตอนนี้ดูพุงแน่นๆของพี่ทองก้อนก่อนค่ะ อาตูนตูนแต่ตอนนี้นางห่วงแต่แต่งตัวค่ะ สตูลกับทองหยอด ห่วงแต่แต่งตัวลูกๆแม่กิ่งกลัวไม่สวยไม่หล่อ กลัวพ่อพ่อแม่ FC ไม่รักใช่ไหมลูก กลัวพ่อพ่อแม่ FC ไม่รักไม่เข้ามาดูพวกหนู พวกหนูก็เลยขอแต่งตัวสวยๆก่อน พ่อแม่เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกหนูด้วยนะคะ และดูโฆษณาให้พวกหนูด้วยค่ะ ทุกๆวันแม่กิ่งก็จะนำความน่ารักของลูกๆมาให้พ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูในทุกๆวันนะคะ ให้เล่นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง ทองหยดนะคะคนที่เล่นอยู่นี่คือทองหยด อยู่ข้างๆนั่นคือสายฟ้ากับทองมั่นนะคะ ดูความน่ารักของเด็กๆไปนะคะ สตูนน้อยอยากเล่นบ้าง แม่ขอตุนตุนเล่นด้วยคนพี่ทองหยดตุนตุนเล่นด้วยคนนะ ทองจันเอามั่งทองจันเอามั่ง พวกเขาก็จะมีบางครั้งก็จะมีความ คึกคักสนุกสนานของพวกเขาอะค่ะ บางช่วงเวลาก็จะพากันนอนเอกเขนกอยู่แบบนี้ค่ะ ตะมุตะมิปุ้ยมุยปุ้ยมุย โอ้ยตัวยืดตัวยาวอีกคนหนึ่งทองอุไรนะคะอันนี้ทองอุไร สาวน้อยอ่อนแอน ส่วนอันนี้แม่ทองเพิ่มค่ะแม่ทองเพิ่ม อาตุนตุน อาตุนตุนคนสวย วันนี้พ่อแม่ไปทำบุญที่ไหนกันบ้างคะ พ่อแม่ไปทำบุญที่ไหนบ้าง ขอให้ทุกท่านวันนี้มีความสุขนะคะมีความสุขกับการทำบุญเนาะ เดี๋ยวแม่กิ่งก็ว่าจะออกไปอยู่เหมือนกันนะคะวันนี้ว่าจะออกไปอยู่เหมือนกัน ได้ไปไหว้สักวัดหนึ่งก็ยังดีเนาะ แต่สำหรับในใจแม่กิ่งแล้วแม่กิ่งก็คิดว่าแม่กิ่งทำบุญทุกวันอยู่แล้วค่ะ ใจเราแล้วเราก็คิดว่าเราทำบุญทุกวันอยู่แล้วด้วยการเลี้ยงดูพวกเขา49ชีวิตนี่แหละ คอยหาข้าวหาน้ำให้พวกเขากินคอยตักอื้อตักฉี่ คอยให้ความรักความอบอุ่นกับพวกเขาเนี่ยค่ะแม่กิ่งก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่ง หรือไม่พ่อแม่ท่านใดเมตตาเด็กๆตระกูลทองอยากจะทำบุญกับพวกเขาก็สนับสนุนสมทบทุนมาได้นะคะ สมทบทุนค่าอาหารค่าทรายแมวให้กับพวกเขาได้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการทำบุญอย่างหนึ่งเนาะ แต่ถ้าแม่กิ่งออกไปทำบุญข้างนอกแม่กิ่งก็จะไปทำบุญกับพระพุทธรูปค่ะ ทำบุญกับพระพุทธเนาะ เล่นกันตะมุตะมินะคะ ทองอุไรทองอุไรก็ดูเขาดูเขาคึกคัก คึกคักเบาๆค่ะคึกคักเบาๆ ตะมุตะมิของเด็กๆสาวๆสาวๆของบ้านเรานะคะ มองน้องพี่เขาเล่นเหรอลูกฮะ อ๋อ รอพี่เขาให้เล่นมั่ง แม่ให้ตุนตุนเล่นนะ แม่ให้สตูนเล่นนะลูก อยากเล่นกับเขาแต่ก็ไม่กล้านะคะ มือป้อมๆน้อยๆเนี่ย นางชอบเล่นคนเดียวนะคะสตูนอ่ะคนเดียวเขาก็เล่นได้เขาเป็นแมวที่ คนเดียวก็เล่นได้ค่ะจะเห็นบ่อยๆเนาะ เห็นความน่ารักของเขาบ่อยๆเวลาที่เขาเล่น อันนี้ทองมั่นค่ะ สาวน้อยทองมั่นของเรานะคะก็เป็นแมวที่น่ารักอีกคนนึงนะคะ เป็นลูกสาวของแม่ทองมาใช่ไหมตุนตุน ฮะ ทองมั่นเนี่ยเขาจะเป็นแมวที่ชอบอ้อนแม่เขานะคะอ้อนแม่ทองมามากๆอ้อนมากกว่าทองจันทร์กับทองหยดซะอีกเท่าที่แม่กิ่งสังเกตนะคะ ส่วนคนนี้ คนข้างล่างก็เกือกกิ้งคนข้างบนก็เกือกกิ้งนะคะแม่ทองเพิ่ม มีความสุขมากมายเขาแต่ละคนแต่ละคน ดูจิกตาสิน่ะโอ้ย คนสวยจิกตา เจ้าเสือก็นั่งมอง ว่าเอ๊ะพี่ทองเพิ่มเป็นอะไรนะใช่ไหมลูกแม่ทองเพิ่มเป็นอะไร คนสวยของเรา ไปไหนลูกไปไหนตุนตุนจะไปไหน ไปไหนอีกคะคนสวย ไม่ไปแม่ขอนั่งตรงนี้ดีกว่า ตุนตุนนั่งโชว์ความสวยตรงนี้ดีกว่า สาวน้อยมุทูมุทูดั้งหักหักเนี่ยค่ะ ขาป้อมป้อมดั้งหักหัก ขนฟูฟู สาวน้อยของเรา แม่กิ่งก็ดีใจนะคะดีใจที่พ่อพ่อแม่ FC รักแล้วก็เอ็นดูเด็กๆครอบครัวตระกูลทองโดยเฉพาะสตูลน้อยเนี่ยค่ะ อันนี้ใครนั่งฮะใครนั่งปิดบันได นำชัยครับหนุ่มผมแกะครับ อันนี้นำชัยนะคะอยู่ข้างบนส่วนอยู่ข้างล่างเป็นแม่ทองอำไพนะคะ ข้างล่างเป็นแม่ทองอำไพข้างบนนี่คือนำชัยถูไถถูไถ ข้างหลังนั้นคือทองอินนะคะ อย่างเวลากลุ่มเจ้าเสือถ้าแม่กิ่งไม่เห็นหางแม่กิ่งก็จำไม่ได้เหมือนกันนะคะว่าใครเป็นใครบางทีจะเรียกชื่อก็เรียกไม่ถูกแต่ถ้าเห็นหางจำได้อยู่ เพราะมันจะมีหางยาวเนาะหางยาวกับหาง ขดเนาะ อันนี้ทองอ้นค่ะ ดูสายตาสิเนี่ยโอ้ยนอนสบายจังเลยลูกสาว ทองมั่นนางก็สวยนะคะ วันนี้พ่อพ่อแม่เห็นแล้วก็วันนี้มีหลากหลายมุมจริงๆเนาะ นี่ แต่มุมนี้แม่ทองมากลับมานอนตรงนี้อีกแล้วนะคะ นอนเอาคางพาดที่นอน แล้วก็มาดูความน่ารักของสตูลน้อยค่ะ นางเล่นไปเล่นมาก็เป็นสภาพนี้ค่ะเล่นไปเล่นมา เดินไปเดินมาแหมะตรงโน้นทีแหมะตรงนี้ทีก็สุดท้ายก็มาแหมะมุมนี้ แล้วก็ท่านอน แม่กิ่งบางทีแม่กิ่งพูดพูดพูดนางก็มีเหลือบตาขึ้นมามองแม่นะคะ เห็นแบบนี้ไม่ใช่ว่าจะหลับเลยนะ เป็นท่าที่เขาชอบค่ะท่าที่เขาชอบนอนท่านี้ เป็นอะไรที่มีความสุขมากนอนท่าบิดตัวเนี่ยค่ะ กิ้งไปกิ้งมา เจอคนสวยอีกครั้งหนึ่งค่ะ หันมาอีกมุมนึงก็มาเจอนี่แหละเจอคนสวยแม่ทองเพิ่มเหมือนเดิม อ่ะพี่ทองก้อนครับพี่ทองก้อนยืดทำอะไรลูก ฮะ จะยืดตัวหาอะไรดูเขายืนเวลาเขายืนนี่คือสูงมากเลยนะคะพี่ทองก้อน จะยืนยื้อหาอะไรอะลูก ฮะ พี่ทองก้อนจะยืนยื้อหาอะไรครับ มุมนี้ไม่พอไปมุมนั้นต่อนะคะ เวลายืนดูน่ารักดีนะคะเวลาเขายืน ตัวสูงใหญ่ค่ะตัวสูงใหญ่มากเขาเป็นแมวที่โครงสูงเนาะ ตื่นแล้วเหรอลูกสาวลูกสาวตื่นแล้ว นอนแป๊บๆค่ะนอนแป๊บๆบทจะนอนก็นอนง่ายๆแล้วก็บทจะตื่นก็ตื่น แล้วก็พอมานั่งตรงนี้ทำเป็นสะบัดหางนะคะมีเสียงขู่น้องด้วยนะ สะบัดหางใส่ทองมั่นทองมั่นก็อยากจะเล่นหางพี่แต่เขาเหมือนกับว่า มีการขู่ๆไม่ให้น้องเล่นนะคะ พี่ทองก้อนของเรา แล้วหนูจะสะบัดหางใส่น้องทำไมล่ะลูก ฮะพี่ทองก้อนจะสะบัดหางใส่น้องทำไมครับ แล้วก็อันนี้พาขึ้นไปข้างบนนะคะพาขึ้นไปข้างบนอันนี้เป็นคลิปที่แม่กิ่งถ่ายไว้เมื่อคืนนี้เนาะ ถ่ายไว้เมื่อคืนนี้ นางก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะสตูลของเราก็ยังสนุกคึกคักเหมือนเดิมพอเวลาแม่พาขึ้นข้างบน เล่นสนุกคึกคักกับแม่ทองมาเขา กับทองมาแล้วก็ทองหยดนะคะเขาเล่นกัน ส่วนมากก็จะมีแต่ขาประจำอะค่ะที่เข้ามาเวลาแม่เปิดประตูเข้ามาหน้าเดิมๆแต่ว่าพอให้กินขนมแล้วก็เอาออกไปนะคะ ดูทองเต็มของเรา นางจะนอนอ้อนแม่แบบนี้ค่ะนอนอ้อนแม่แบบนี้ตลอด บางทีก็นอนหงายนะคะนอนหงายนอนหงายอ้าช่าเลยใช่ไหมลูกเนี่ยนอนท่านี้ ชอบนอนให้แม่จกพุงนะคะท่านี้ เอาหอมกันหอมกันหอมกับใครหอมกับทองหยดนะคะ หอมกับทองหยด เนี่ยค่ะความน่ารักน่าเอ็นดูของลูกๆบ้านนี้ก็จะมีให้เห็นหลากหลายมุมนะคะแม่กิ่งก็เก็บภาพแปลกหลากหลายมุมมาให้กับพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูกัน แต่ละคนก็จะมีมุมน่ารักแตกต่างกันค่ะ ส่วนอันนี้นำพา นอนมุมนี้ใช่ไหมลูก แต่เดี๋ยวพอไม่มีใครก็จะมานอนตรงหัวแม่นะคะนำพา แต่ตอนนี้ก็คือนั่งเล่นตรงนี้ไปก่อน แต่ถึงเวลานอนนางก็จะมานอนอยู่ตรงหัวแม่เลย เป็นที่นอนตรงหัวแม่ที่สตูนนอนประจำอะค่ะ ตอนนี้นำพายึดละใช่ไหม นำพายึดแล้วใช่ไหมลูก เมื่อคืนนี้กว่าจะนอนนี่ก็คือประมาณเที่ยงตีหนึ่งกว่าเลยนะคะ กว่านางจะนอนนางก็เล่นของนางสนุกคึกคักของนางแบบนี้แหละ แต่ตอนนี้นั่งแอบนั่งจอบอยู่ งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ ขอบคุณทุกๆความเมตตาที่ช่วยสนับสนุน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆหน่อยนะคะ แล้วก็ดูโฆษณาให้เด็กๆหน่อยค่ะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ